เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กับพักชำระหนี้เกษตรกร ลุ้นภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ อัปเดตกรณีแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โครงการดิจิทัลวอลเล็ตและการพักชำระหนี้เกษตรกร จากการกล่าวของนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีล่าสุดนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ล่าสุดนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อัปเดตกรณีแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คาดว่าจะได้ข้อสรุปนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ภายในสัปดาห์หน้า ส่วนการพักชำระหนี้เกษตรกร ย้ำต้องให้ได้ข้อสรุปภายใน สิบสี่ วันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้มอบหมายให้ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นผู้รับผิดชอบในการกำหนดเงื่อนไขแนวทางและรายละเอียดการดำเนินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หรือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เพื่อแจกเงินประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปจำนวน ห้าสิบหก ล้านคนใช้เงินงบประมาณราว ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท โดยนำข้อเสนอแนะคำท้วงติงจากหลายฝ่ายที่ประชุมแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนที่ผ่านมา มาประกอบการพิจารณาศึกษารายละเอียดอย่างรอบคอบ รัฐบาลจึงมอบหมายให้กระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพหลักในการกำหนดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุด หรือคาดว่าจะได้ข้อสรุปนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสัปดาห์หน้า สิบเก้า กันยายนนี้ เนื่องจากประชาชนรอความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยังได้มอบหมายให้นายจุลพัฒน์อมรวิวัฒน์เร่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินงานพักชำระหนี้เกษตรกร ทั้งแนวทางและกรอบการพักชำระหนี้ให้ชัดเจน ซึ่งต้องให้ได้ข้อสรุปภายใน สิบสี่ วัน อัปเดตการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และการพักชำระหนี้เกษตรกรลุ้นรู้เรื่องภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ อัปเดต สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก